อ่ะมาดูกันนะว่าวันนี้เขาอยากให้เราเล่นสีอะไร กันนะครับ สีน้ำเงินถล่มทลายขนาดนี้ดูซิมันคือ Dropper อย่างนั้นเหรอ ไหนดูซิมันมีอะไรทำไมคนถึงโหวตถล่มทลายขนาดนี้ ตรงนั้นมันมีแท่งไฟอะไรด้วยอ่ะมันดูน่าสงสัยเนาะเราก็เน้นซนไปก่อนแล้วกันไหนดูซิมีอะไร เฮ้ย มีเสียงไก่ใครเขาเลี้ยงไก่ไว้แถวนี้เหรอ เฮ้ยมีว่ายน้ำได้เฮ้ยนี่ไง ความลับมาแล้วความลับมันต้องพาเราไปปล่องนั้นแน่ๆเฮ้ยไก่น้ำแข็งใส วะ 1/20อย่าบอกนะว่ามันมีไก่ตัวอื่นนอกจากตรงนี้ผมว่ามันน่าจะเป็นแบบโบนัสเล็กๆน้อยๆนะฮะเหมือนอย่างภาค3อะไรเงี้ยมันก็จะมีจำได้ว่ามีตีกงตีกอล์ฟด้วยนะใครยังไม่เคยดูก็ลองไปดูนะครับโอเคเอาเป็นว่าต่อไปนี้ถ้าเกิดเราเดินแล้วเราได้ยินเสียงไก่เนี่ยเราต้องรีบหามันนะเหลืออีก19ตัวด้วยกันเอาเป็นว่าเราก็ลงไปก่อนแล้วกันเนาะตอนนี้ยังไม่ได้ยินเสียงอะไร Let's go ดึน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  Hello เฮ้ย นั่นแน่ได้ยินนะเสียงอะไรอะไม่ต้องเล่นแล้ว dropper หาไก่ดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยนี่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  ปึ๊บ แน่ไก่ลาปิสลาซูลี ปึ้งเรียบร้อย2/10แล้วนะเฮ้ย2/20โอเคแล้วนี่ ทางลับอ๋อไม่ใช่โอเคทางขึ้นเหมือนเดิม แล้วไปไหนต่อ เอ้าลงมาแล้วก็ขึ้นมีไก่ไหมเนี่ย ไม่มีเนาะ ฮัลโหล โอเค อันนี้คือ โอเคก็พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยนะทุกคน let's go ไม่รู้เลยว่าด่านนี้ชื่อ Dropper นะดูทั้งนั้นเลย <laughs> โอเควิธีเล่น Dropper ก็คือเราต้องแบบลงไปข้างล่างโดยที่ปลอดภัยนะครับมีชีวิตรอดนะก็คือเราต้องแม่นๆนิดนึงโดยเราก็จะต้องลงรูเนี่ยเพื่อความแม่นโอ้โหดูดิ แบบว้าว แล้ว <laughs> มี bone fracture ด้วยโอ้โหกระดูกหักตกอยู่ตรงนั้นโอเคเอาใหม่เอาใหม่ขอแบบเซียนๆอ๋อ จุ๊บ นุ่มนวลนะนุ่มนวลก็นี่แหละฮะตัวอย่างการเล่น dropper ต่อไปเราจะต้องเจออะไรที่ไม่ธรรมดาแน่ๆไป นี่อันนี้เป็นต้นไม้เหรอเขาให้เราวิ่งลงอย่างนี้ได้ปะ วิ่งลงอย่างนี้ก็ได้ปะโอ้โหชิวละชิวค่อยๆลงได้ไหม ก็ได้นะเขาก็ไม่ว่าอะไรอยู่แล้วสิ่งที่เราต้องตามหาก็คือน้ำนะฮะแล้วค่อยๆลงนะครับนี่เขาเรียกว่ากฎมีไว้แหกโอเคแล้วก็หาน้ำนะครับน้ำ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 ในน้ำมันเนี่ยข้างล่างสีฟ้านั่นใช่น้ำไหมทุกคนทำไมสีมันฟ้าแปลกๆหรือว่าน้ำใน bedrock มันสีอย่างนี้อยู่แล้วเพราะว่าเราลองลงตรงสีฟ้าแล้วกันนะ โอเคน้ำน้ำน้ำไม่ยากเท่าไหร่นะผมบอกเลยว่าถ้าที่เล่นมานี่ผมเซียนมากนะครับสำหรับ dropper อันนี้นะพอดีพื้นมันเป็นสีนี้ด้วยไงมันเป็นคอนกรีตสีฟ้าด้วยมันก็เลยแบบทำสีน้ำแปลกๆนิดนึงถือว่าชิลอยู่นะต่อไปน่าจะเป็นเกี่ยวกับเหมืองแร่ เหมืองแร่มีรางรถไฟโอ้ my god ค่อยๆลงไม่ได้แล้วเฮ้ยหรือลงได้โอ้ยเรานี่ก็แบบว่านะ เล็กๆน้อยๆเอาหมดนั่นน้ำไหมอันนั้นคือน้ำใช่ไหมสีฟ้าโอ้โหแล้วเรามาผิดฝั่งโอเคเดี๋ยวผมจะโดดไปยังน้ำตรงฝั่งนู้นนะไม่รู้จะถึงไหมเนี่ย เฮ้ยนั่นมันน้ำหรือลาพิษจริง <laughs> ก็คือถ้าเรามองเห็นจุดหมายปลายทางมันก็ไม่ยากนะแต่ว่าผมไม่เห็นนะเด็ ตรงนั้นมีเพชรอยู่นะผมไม่แน่ใจว่าน้ำมันอยู่ไหนเดี๋ยวเราลงไปที่เดิมอีกทีนึงอาจจะมีน้ำแฝงอยู่ มีไหม ไม่มีแล้วก็สูตรเดิมเดี๋ยวนี่เป็นแบบนักปีนเขาลัดเลาะไปเรื่อยนะฮะคิดซะว่าเป็นแบบปลากัวเฮ้ยนั้นบล็อกอะไรสีเขียวไม่เคยเห็นเลยมัน texture แปลกๆไหมตรงนี้เราจะมองเห็นน้ำก็ได้เฮ้ยนั่นน้ำไหมสีฟ้า เป็นไปได้นะอันนี้บล็อกอะไรผมอยากไปดูใกล้ๆจังเลย emerald เหรอ emerald ใน Bedrock เป็นงี้ปะ น่าสนใจเอาละบ่อน้ำที่เราเห็นเมื่อกี้มันอยู่ไหนกันนะมันหายไปไหนแล้วทุกคน นี่ไงเนี่ย <laughs> โอ้ชิวชิวผมไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงทำให้มันแบบค่อยๆลงได้เนาะแต่ ก็ได้อะ อย่างน้อยก็ไม่ตาย อันนี้เหมือนจะมีให้ถ่ายตัวไป ปั๊บดูล่างสิ เหมือนจะตรงกลางนะครับอันนี้ง่ายๆก็เดี๋ยวผมโดดไปเกาะอันนั้นแล้วกัน อ่ะ ชาร์จก่อนดื้อ1 2 3ไปถึงขอบคุณ ก็เล็งดีๆ อย่าบอกนะอันนี้คือบล็อกน้ำผึ้งอย่าบอกนะว่าเขาให้เราไถโอ้โห โอเคตึงแล้วอันนี้ตึงเขาให้เราเอาตัวไถไอ้อันเมื่อกี้นะครับไอ้เหลืองๆอ่ะ โอ้โห ฮึบ เอาแบบชิดๆขอแบบชิดๆชึบติดขอบไปนิดนึงพอมาใกล้ปุ๊บแล้วเราค่อยจะเอาหน้าถูปุ๊บ โอเคตอนนี้เริ่มพุ่งพุ่ง ลืมบอกไปนะวันนี้เรามากับสาวน่ารักนะครับผมนะเป็นหญิงฟุกนะวันนี้เป็นหญิงฟุกเหมือนเอาน้องมาทรมานเลย ไม่ <laughs> เป็นไรนะน้องตัวเบาบางนะครับเราจะสามารถแทรกเข้าไปในมิติได้นะครับนี่ ชึบนี่บอกเลยว่าเราสามารถแบบว่าเอาตัวแทรกเข้าไปนะเกิดเอา skin ผู้ชายมาเนี่ยมันติดแน่นอนนะครับนี่อ่ะก็ชิวๆนะครับด่านต่อไปเห็นสลามแล้วรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ปุ๊บนั่นไงจริงด้วย <laughs> อย่านะอย่านะ อันนี้เหมือนเราจะโอ้เราโดนสลามได้นี่สบายแล้วทีนี้เอ๊ะเหมือนมันจะลงเป็น step ได้เนาะอันนี้ก็ชิวๆนะก็วิธีลงสลามนะก็คือให้กด spacebar ค้างไว้นะมันจะแบบเนี่ยมันจะไม่เด้งสูงขึ้นเนาะ เอ๊ะอุ้ยข้างล่างเป็นน้องสลามน่ารักจังก็ไม่มีอะไรเนาะก็ชิวๆไปข้างล่างพื้นเป็นอะไรไม่มีอะไร โอเค โอเคเหมือนจะต้องลงแบบ โอ้ผ่านตลอดเลยนะรูนี้ อ๋อ แค่นี้เหรอ <laughs> โอ้บอกเลยว่าสีน้ำเงินทำอะไรผมไม่ได้จริงๆนะฮะสำหรับด่านนี้ อ๋อนี่เป็นดาบแบบ pixel art นะ pixel art ข้างล่างต้องมีอะไรแน่ <gasps> รู้ปะจ๊ะ ผมไม่มั่นใจว่าปาก ghast นี่มันเข้าได้ไหมมันดูเป็นรูเหมือนกันเนาะแต่หรือว่ามันหลอกเราแน่เลยไม่เอาแล้วกัน เอาตามนี้เอาว้าวโอ้โหนี่มันเกมลอดหว่างขานี่หว่า เนี่ยเมื่อกี้เห็นหว่างขาสเกลนะครับเราก็ไปแนวนี้เลยนี่จะได้เห็นภาพชัดๆมันกระโดดยังไงให้ถึงวะเนี่ยโอเคเราขวาสุดกำลังนะครับปื๊ดปื๊ด ปื๊ดปื๊ด มันได้จริงเหรอเนี่ย มันไปได้จริงใช่ไหมทุกคนผมว่าลองโดดลงปากมันสิ เนี่ยปากมันเป็นรูปากมันเป็นรูเนี่ยจะเป็นทริคที่เราไม่รู้มาก่อน นี่ไงปากมันเป็นรูจริง นี่ไง โอ้โหแล้วก็ไปโดดลอดหว่างขวาขวาอะไรนะมันโดดเข้าปากได้นี่เอง โอเค easy โครง <laughs> เราเล็งซี่โครงดีๆนะฮะ ฟึบลงฟึบเบรดใจเย็นฟึบซ้ายโอเค ขอบคุณนะปาก creeper เมื่อกี้เกือบนะเกือบนะพอ creeper ปุ๊บก็จบแล้วชิลเราก็เล็งดีๆนะฮะปึ๊บลงแล้วเราก็เตรียมซ้ายเลยเพราะว่า creeper ซ้ายปากมันซ้ายนิดหนึ่งเองเนี้ยไม่ต้องห่วงครับชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอ ไม่เกินร้อยแน่นอน ปึ๊บปึ๊บ ฟึบปากปากปาก ปากผ่านตลอดครับผ่านตลอด โอเครอบนี้ผมจะสมาธินะทุกคนผมจะแบบเงียบนะเงียบ เงียบมาก เงียบเงียบเลยเงียบ เงียบเลยทุกคนเงียบ <gasps> yes creeper เนี่ยอยู่ในตัว creeper เนี่ยเอ้ยเราออกได้ด้วยนี่ไงอยู่ในตัว creeper จริงนะแล้วก็ออกทางโอ้ my god เฮ้ยต่อไปเป็นธรรมชาติชัวร์ ชัดเจนมีอะไรให้เราพิชิตหรือเปล่านะนี่เป็นยอดเขาเอเวอเรสต์อันนี้มีข้างในอ๋อโอเค โอ้โหนึกว่าเราอยู่แบบที่ต่ำแล้วค่อยๆขึ้นสูง <laughs> ที่ไหนได้มีต่ำกว่าภูเขาอีกเลยอ่ะรอบนี้วางแผนกันนี่ลงมาตรงนี้ก่อนรูนั้นนะครับรูนั้นคิดว่าอันนี้ภูเขาใช่ไหมลงไปนั้นประตูและข้างในประตูมีสีแดงนี่ Nether แน่นอน บอกเลยอันนี้คือ Nether มันน่าจะให้เราแบบว่าปีนเถาวัลย์เล่นนะเมื่อกี้เดี๋ยวเราก็ปีนนะ yes โอเค ถือว่าไม่เท่าไหร่เนาะเขายังมีแบบลูกศรให้เราถ้าไม่มีนี่ผมก็งงเหมือนกันเพราะข้างล่างไม่มีน้ำนะมันเป็นแบบธีม Nether ถือว่ายังแบบว่าเบเบอยู่นะครับนะ easy อันนี้เป็นพื้น The End ละ The End เป็นธีม The End นะก็ไปปราบมังกรนะทุกคนอุ้ยปราบมังกรจริงนี่ไงมังกร วิ เดี๋ยวนะอันนี้มันคุ้นๆไหมคุ้นๆเนาะเอาใหม่เอาใหม่เล็งดีๆ โอ้โห ขอแบบใกล้ชิดกับมังกรกว่านี้ได้ไหม เฮ้ยนี่ผมจะมาดูอันนี้ด้วยนี่โอ้โหมันมีแบบว่าประตูกลับบ้านนะฮะนี่คือแบบใกล้มากใกล้ขนาดนี้มันน่าจะต้องได้แล้วล่ะนะทุกคนนะไป ยึบ ไม่ต่างอะไรกับโดดปกติเลย ว้าว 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 เรียบร้อยสกายบล็อกจริงด้วยนะนี่มีของให้เดินปะ จบแล้วเหรอ ง่ายไปเปล่า อุ้ยง่ายไปเปล่า จริงปะเนี่ย เทียบกับสีแดงเมื่อวานนี่คือแบบโอ้ my god โอเคก็เรียบร้อยนะครับสีน้ำเงิน สีน้ำเอ้ยโอเคทีนี้เราได้ยินเสียงไก่ปุ๊บเราต้องเอะแล้วนะ เฮ้ยได้ทำอะไรตรงเนี้ยไก่ bedrock ไปเลยโอเคก็จบไปนะสำหรับสีน้ำเงินนะครับก็ชิวๆเนาะไม่ยากมากนะสำหรับใครที่อยากดูสีอะไรต่อนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย